ครับสวัสดีครับ FC ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้ บ่าวอีสานคนโก้จะนำท่านผู้ชมครับมาชมการเตรียม เผาถ่านนะครับเผาถ่านไร้ควันนะครับไร้ควันตอนนี้กำลังเตรียมการตัดไม้เป็นท่อนๆไว้นะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์ เผาถ่าน ไร้ควันก็จะมาถึงนะครับได้สั่งไปแล้วครับ ก็เตรียมไม้ไว้ก่อนครับไม้ไว้ก่อน ก็เอาไม้สะเดาครับลองสะเดาตัดคอนไว้นะครับ ก็ว่าตัดแต่งกิ่งด้วยอะไร เศษไม้เศษกิ่งมันก็เราก็เอามาทำประโยชน์โดยการ นำมาเผาถ่านนะครับเผาถ่านไร้ควันนะครับ ก็ ลองทำดูครับตอนนี้เราก็เตรียมไว้ครับ ตัดไว้มุมนี้ก็มีครับ เตรียมไว้ครับมุมนี้นะครับเศษไม้นะครับตัดเป็นท่อนเล็กสั้นๆประมาณสัก1 คืบมือนะครับประมาณนั้นครับเตรียมไว้ แล้วอีกวันนี้ก็จะขึ้นไป สะสางกิ่งนะครับที่เราไม่ ต้องการนะครับเราจะตกแต่งกิ่งมันนะครับสะเดานะครับสะเดาตรงนี้ก็คือ กุฏิน้อยศาลาน้อยเรานะครับที่มาทำไว้เพื่อพักผ่อนนะครับ ในไร่ในสวนวัดป่าเขาพลวงนะครับ นี่ครับ เอามาดูครับ สวยงามครับ พักผ่อนไปในตัวด้วยอากาศสบายๆครับเย็นดีนะครับ แถวเทือกเขาภูหลวงเรานะครับ วันนี้ก็ นี่อีกที่หนึ่งครับเศษกิ่งไม้ที่ ตัดไว้นานแล้วตอนนี้แห้งแล้วนะครับก็จะ เอาออกมาตัดมาทอนไว้นะครับเพื่อเตรียมการ เผาถ่านไร้ควันนะครับ ก็จะลองดูครับ บ่าวอีสานคนโก้ เกษตรมือใหม่ละครับก็ จะทำคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับไปด้วยกันทำเกษตรด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ขอจบการ ไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ลืมไปนะครับถ้าหากท่านผู้ชม หรือว่า FC ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวอีสานคนโก้ Channel จะได้ทำคลิปต่อๆไปมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
เราเข้าใจถึงอริยวินัย ศีลสิกขาบทที่พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติ มีมากในพระคัมภีร์แก่ เราเข้าใจเรื่องของอัตตปิยตา